สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผม พี วี ที เอช เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาเขียน script การวิ่งนะครับ เหมือนเดิมอีกแล้ว ลงมา สอง คลิปด้วยเนี่ย อันนี้เป็นคลิปที่ สาม แล้วนะครับ ก็แต่วันนี้ผมจะมาสอนแบบละเอียดนิดนึงนะครับ ก็ขั้นแรกนะครับให้ทุกคนเข้ามาที่ map ที่เราจะสร้างนะครับใน Roblox Studio เล่นเองนะครับ แล้วเรามาที่ดูด้านขวานะครับ Explorer นะครับ มาดูที่ Starter Player นะครับ โอเค เลื่อนลงมา ตรงนี้มาตรงนี้นะครับ Starter Character Script นะครับ กดบวกไปแล้วก็บวก local script นะครับ มา local script นะครับ แล้วก็เขียน script ได้เลยนะครับ แป๊บนึงขอจัดที่นั่งก่อน โอเค พอเรามาตรงนี้แล้วใช่ไหมครับ ให้เราพิมพ์ไปเลยครับ พิมพ์ตามผมเลยนะครับ local โอเค อันนี้คือประกาศตัวแปรหรืออะไรไม่รู้นะครับ ผมก็เพราะว่าเราบวกเป็น local script นะครับ แล้วก็ใช้เป็น local นะครับ ถ้าใช้เป็น script เฉยๆก็น่าจะใช้ script เฉยๆนะครับ ก็มา local แล้วนะครับ ตั้งชื่อเลยครับ เราจะเปลี่ยน character ใช่ไหมครับ แล้วก็ใช้ character เลยนะครับ ใช้ character แล้วก็เท่ากับ games ก็คือเกมของเราเนี่ยครับ เป็นตัวพวกพวกนี้นะครับเนี่ย ที่อยู่ในนี้ครับก็คือเกมทั้งหมดเลยนะครับ ก็แล้วก็มาที่บวก get server นะครับ ก็คือเมื่อเราครับเข้าไปในเซิร์ฟเวอร์นะครับ มันก็จะ get server ก็คือให้เข้าไปในเซิร์ฟเวอร์นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ใส่ไป player นะครับ ก็คือ player ก็คือผู้เล่นครับ เมื่อเข้าไปในเซิร์ฟเวอร์แล้วผู้เล่นจะอะไรนะครับ ก็ local player โอเค ถ้าผิดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ dot นะครับ character อันนี้ตัว C ตัวใหญ่นะครับ อันนี้เป็นแค่ชื่อนะครับ ไม่ใช่แบบตัวที่เราจะเปลี่ยนนะครับ อันนี้เป็นแค่ชื่อ โอเค ประมาณนี้ แล้วก็มาพิมพ์ว่า local อีกเหมือนเดิมนะครับ เราจะใช้เป็นอะไร run ใช่ไหมครับ เป็น script วิ่งนะ เออ แล้วก็พิมพ์ run ไป เท่ากับ true นะครับ true ก็คือจริง true ก็คือจริงนะครับ ส่วนตรงข้ามของ true ก็คือ false นะครับ ประมาณนี้ ก็คือผิดนะครับ หรือไม่จริงนั่นเองนะครับ แต่เราจะใช้เป็น true นะครับ โอเค ต่อไปก็คือ local เหมือนเดิมนะครับ เราจะมาบวก user ครับ local user ตัว u เล็กนะครับ อันนี้เป็นชื่อนะครับ ไม่ใช่ตัว u ใหญ่นะครับ อันนี้เป็นคำสั่งนะครับ input survive นะครับ input survive เท่ากับเกมนะครับ ก็คือพวกนี้แหละ เออ ก็เหมือนเดิม ก็เมื่อเราเข้าแล้วจะเป็นยังไงนะครับ get survive ไป เมื่อเราเข้ามันจะเปิดไอตัว user มานะครับ user อ่า input นะครับ จะเข้าเป็น user input survive โอเค ประมาณนี้ แล้วก็พิมพ์ไป user เหมือนเดิมนะครับ user input survive เหมือนเดิม โอเค พิมพ์ชื่อไปแล้วก็ dot input began นะครับ ตัวนี้จะเป็น event นะครับ เป็น input began ถ้าเราพิมพ์ไปแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนั่นเองนะครับ เป็นการสร้างเหตุการณ์นะครับ แล้วก็มาที่สร้างฟังก์ชันมานะครับ connect นะครับ connect function นะครับ function โอเค ฟังก์ชันเราจะตั้งชื่อตั้งชื่อไว้เลยตั้งชื่อฟังก์ชันว่ายังไงครับผมตั้งว่า input นะครับ ก็คือการใช้ input เอง ก็ ทำถ้านะครับ ถ้า input เนี่ย ถ้าเรากดไปเนี่ย ถ้าเรากดที่เราจะกดวิ่งเนี่ย ถ้า input key code ก็คือตัวที่เราจะกดไปนะครับ เราใช้เป็นตัวอะไรก็ได้นะครับ enum โอเค enum dot key code นะครับ แล้วก็ ใส่ตัวที่เราต้องการกดไปนะครับ ในที่นี้ผมจะเอาเป็นตัว F นะครับ กดไปก็คือตัว key ที่เราจะกดเพื่อให้มันวิ่งนะครับ ประมาณนี้ ส่วนใครจะทำอีกแบบนึงก็ได้นะครับ เพิ่ม local มาอีกอันนึง local อ่า key เท่ากับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ใส่ตัวไปนะครับ F อย่างเงี้ย เออ โอเค แล้วเรามาเปลี่ยนตัวนี้ครับ ตรง key code กลายเป็น ตัววงเล็บอย่างนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น key นะครับ โอเค แต่ dot ไม่ต้องใช้นะครับ โอเค key ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวที่เราตั้งค่าไว้เท่ากับ f นะครับ โอเค แล้วก็มาใช้ then อ่านผิดขออภัยนะครับ แล้วก็ if run นะครับ วิ่ง วิ่ง เออ ไม่ใช่วิ่ง ถ้าเราวิ่ง ถ้าเรากดตัววิ่งเนี่ย มันจะอะไร โอเค then ไป มันจะ run เท่ากับ เท่ากับนะครับ false ก็คือ ถ้าเรากดแล้วมันจะไม่เป็นจริงนะครับ ทีแรกมันเป็นจริงอยู่ เป็นจริงก็คือ ถ้ามันเป็นจริงอยู่ มันจะ เดินใช่ไหมครับ ถ้าเรากดให้มันไม่เป็นจริง มันจะวิ่งนะครับ ประมาณนี้ ใครงงๆก็ขออภัยครับ ผมก็พูดไม่ค่อยเก่ง แล้วก็ character dot character ไป ผมเขียนถูกไหมเนะเออ โอเค dot character dot humanoid humanoid โอเค เขียนผิด dot walk speed นะครับ ก็คือตัว character เนี่ย ก็คือตัวที่เราเข้าไปใน player นะครับ แบบ get server เออ get server get อะไรแล้วเราเข้าไปในเกมแล้วนะครับ มันก็จะมีไอตัว player แล้วก็มีตัว character มานะครับ แล้วก็มี humanoid นะครับ ก็คือตัวของเรา คือ โปรไฟล์ของเรา เช่น ผมเข้าไปมันเป็น p เวอร์ใช่ไหม ก็คือ humanoid นั่นแหละครับ ถ้าใครเป็นอะไร หนัง X หนังโปอะไรก็นั่นแหละครับ ก็คือ humanoid หมดนะครับ ก็ walk speed ก็คือตัว walk speed นะครับ มันจะมีตัวเลือกอยู่ โอเค walk speed walk speed นะครับ walk speed จะให้เท่ากับเท่าไหร่นะครับ เท่ากับอะไร พอเรากดไม่ให้มันเป็นจริงแล้วมันจะเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ผมเอาหกผมเอาเป็นห้าสิบแล้วกัน โอเค เดี๋ยว โอเค เดี๋ยว กดผิดอีกแล้ว ปึ๊บนะครับ else ตัวนี้ เหมือนแบบจบคำแล้วหรืออะไรเนี่ยแหละ ผม ถามพี่เขามานะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เขาให้ใช้อย่างนี้เออโอเค แล้วก็มาทำตัวถ้าถ้ามันเป็นจริงนะครับ มันจะเท่าไหร่นะครับ เออโอเค ถ้ามันเป็นจริงนะครับ ถ้า run เป็นจริง ถ้า run เป็นจริง character เรานะครับ ตัว character เรามันจะ วิ่งหรือความเร็วในการวิ่งหรือความเร็วในการเดินมันจะเท่าไหร่นะครับ ถ้ามันเป็นจริงอยู่นะ ถ้ามันเป็นจริงอยู่ เราจะเป็น เท่ากับสิบหกก็คือค่ามาตรฐานนั่นเองสิบหกนะครับ ถ้ามันถ้ามันยังเป็นจริงอยู่นะครับ มันจะเท่ากับสิบหกนะครับหรือเราไม่ได้กดอะไรนะครับก็คือมันเป็นจริงอยู่มันจะเท่ากับสิบหกแต่ถ้าเรากดตัวที่เราเป็นคีย์ไว้เนี่ยตัว F เนี่ย มันจะกลายเป็นไม่เป็นจริงนะครับมันจะวิ่งเร็วมากขึ้นหรือความเร็วมากขึ้นนั่นเองครับความเร็วการเดินโอเคกด เอฟ ห้า ลอง โอเค รอนะครับ นี่แมปผมอันนี้สร้างเล่นๆ โอเคตอนนี้มันยังเป็นจริงอยู่ครับเมื่อเรากดไม่เป็นจริงเห็นไหมครับ ถ้าเรากดให้มันไม่เป็นจริงมันจะวิ่งนะครับหรือเพิ่มความไวที่เราตั้งไว้นะครับโอเคเห็นไหมถ้าไม่เป็นจริงมันจะวิ่งโอเคกด F แต่ถ้าเราลองให้มันเร็วกว่านี้ก็ได้นะครับเอาสักพันก็ได้แต่มันจะหลุดแมปไปเลยนะผมว่า เอฟ ห้า นะครับ โอเค เอฟ ห้า ไป นี่คือการทดสอบนะครับ เดี๋ยวผมปรับนี้ลงก่อนเออโอเคให้มันใหญ่ขึ้น กด F ไปพันนะครับโอ้โหอันนี้พันหลุดแมปไปเลยนะ เห็นไหมมันแล้วแต่เราจะตั้งนะครับ อันนี้เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนวิธีการเอ่อ อะไรเนี่ย คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการใส่แบบ แอนิเมชันนะครับหรือ ตัวการวิ่งนะครับว่าจะให้มันวิ่งเป็นท่าไหนนะครับโอเคเดี๋ยวผมไปเรียนรู้มาก่อนโอเคตัวนี้ก็สามารถปรับได้เรื่อยๆนะครับเราจะปรับเป็นหนึ่งอะไรปรับเป็นสองก็ได้นะครับปรับเป็น เจ็ดร้อยเป็นพันเป็นล้านก็ได้นะครับแล้วแต่คุณจะตั้งเลยนะครับก็ผมจะตั้งเป็นห้าสิบก็คือกลางๆนะครับกลางๆของร้อยแล้วก็ลองดูมันก็จะพอดีเลยนะครับคอยดู เดี๋ยวนะ รอก่อนนะครับเพราะว่าเครื่องผมก็ช้านะเห็นไหม หมุนเลยเห็นไหม <laughs> มันจะเป็นอย่างนี้นะเพราะว่าเครื่องช้ามันจะประมาณนี้เลยครับก็ script ตรงนี้ผมจะ ทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับโอเค เดี๋ยวผมลองอันนี้ก่อน ลองห้าสิบนะครับห้าสิบอย่างนี้ประมาณปกติเดี๋ยวรอตัวเราโหลดก่อนโอเคเนี่ยห้าสิบก็ปกติเลยนะครับก็จะตั้งว่าเท่าไหร่ก็ช่างนะครับแต่ผมจะตั้งเป็นห้าสิบพอดีพอดีนะครับโอเค ส่วนอันนี้ถ้าเราลองใช้แบบเดิมนะครับแบบผมแบบไม่ต้องมีตัวนี้นะครับไม่ต้องมี local key นะครับแล้วก็จะลบออกไปเลยตัวนี้ โอเค ส่วนตัวนี้นะครับเราจะใช้เป็น dot นะครับ dot แล้วก็เราใช้เป็น f ดูเออใช่เราไม่ต้องไปทำไอ้ local อะไรอีกแล้วเพราะว่ามันยุ่งยากนะสำหรับใครบางคนเราจะเป็น keycode f เลยนะครับอันนี้คือตรงๆเลยก็คือ ลองไปเลย มันจะได้ไหมนะครับโอเคมันได้อยู่แล้วแหละเห็นไหม โอเคเราจะลองให้ดูนะครับ อันนี้เป็นแบบ ใช้ dot เอานะครับไม่ต้องใช้ local ใช้อะไรเห็นไหมมันจะปกตินะครับโอเคมันจะง่ายกว่ากันนะแต่ผมจะใช้เป็นตัวแบบนี้ครับผมไม่ใช้แบบ เพิ่ม local อีกนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ผมมีเท่านี้นะครับก็ ถ้าคลิปหน้านะครับคลิปนี้ถึงสิบไลค์ผมจะมาสอนการทำอนิเมะอันอันเอ้ยอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะแอนิเมชันเออแอนิเมชันการ วิ่งนะครับว่ามันจะ วิ่งแบบโกโก้นะครับเราจะเขียน script ยังไงนะครับอันนี้ผมก็ศึกษาอยู่นะครับเพราะว่า ก็กดไลค์คลิปนี้ถึงสิบไลค์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็คงมีเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ